เกียรติยศ ไม่ได้มาด้วยชาติกำเนิด แต่เกิดจากการกระทำ พระราชดำรัสในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระนามเดิมว่าสังวาล เกิดในครอบครัวช่างทอง ในชุมชนย่านวัดอนงคาราม และกำพร้าตั้งแต่อายุไม่ถึงสิบขวบ แต่สามารถเรียนรู้เขียนอ่านได้ ด้วยได้รับการถ่ายทอดจากมารดา ประกอบกับมีอุปนิสัยรักการอ่าน จึงเฉลียวฉลาด มีคุณลักษณะโดดเด่นกว่าเด็กในวัยเดียวกัน เด็กหญิงสังวาล ในวัยยังไม่ครบ สิบสาม ปี ได้รับเลือกให้เข้าเรียนวิชาพยาบาล ที่โรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาลแห่งสิริราช เป็นนักเรียนพยาบาลอายุน้อยที่สุดในรุ่น จบหลักสูตรในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และได้ทำงานต่อที่โรงพยาบาลสิริราช ชีวิตของนางสาวสังวาลมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อได้รับพระราชทานทุนการศึกษาจากสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ให้ไปศึกษาต่อด้านพยาบาลที่สหรัฐอเมริกา และได้พบสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ ซึ่งกำลังทรงศึกษาวิชาแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา และทรงเป็นผู้ดูแลนักเรียนไทยที่ได้รับทุน การถึงพร้อมด้วยคุณงามความดี สติปัญญาหลักแหลม ล้วนเป็นที่ประทับพระหฤทัย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ จึงทรงมีลายพระหัตถ์กราบบังคมทูลสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาต มั่นกับนางสาวสังวาล ก่อนเข้าพิธีอภิเษกสมรสที่วังสระปทุม เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม จากนั้นทั้งสองพระองค์เสด็จไปศึกษาต่อณสหรัฐอเมริกา ทรงใช้ชีวิตอย่างสามัญชน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงทุ่มเทพระวรกาย ดูแลสมาชิกพระราชวงศ์องค์น้อยๆ อย่างมิได้ขาดตกบกพร่อง ทรงสอนให้อยู่อย่างเรียบง่าย เหมือนเด็กธรรมดาสามัญ ทั้งเมื่อประทับในต่างแดน และเมื่อเสด็จกลับมาประทับในประเทศไทย ณ วังสระปทุม พร้อมๆกันนั้น ก็ทรงดูแลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ที่ประชวรด้วย ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ สิ้นพระชนม์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีขณะนั้นพระชนมายุเพียง ยี่สิบเก้า พรรษา ก็ทรงครองสติมั่นและเข้มแข็งยากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือน พระองค์ทรงรับพระราชภาระเป็นทั้งพ่อและแม่เลี้ยงดูพระธิดาพระโอรสทั้งสามพระองค์อย่างดียิ่ง ทรงดำรงตนเป็นแบบอย่างด้านประหยัดมัธยัสถ์ ทรงปลูกฝังอบรมพระกิริยาดูแลเอาพระทัยใส่ในการศึกษาจวบจนพระธิดาพระโอรสทั้งสามเจริญพระชน ทรงถึงพร้อมด้วยคุณธรรมพระปรีชาญาณและมีพระราชอัธยาศัยเอื้ออารี ชีวิตอย่างสามัญชนของครอบครัวมหิดลในแฟลตหลังน้อยที่สวิตเซอร์แลนด์พลิกผันอีกครั้งเมื่อพระโอรสพระองค์แรกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลได้รับการสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์สืบพระราชสันตติวงศ์ขณะมีพระชนมายุเพียงเก้าพรรษา การถวายพระอภิบาลยุวกษัตริย์ถือเป็นพระราชภารกิจอันใหญ่ยิ่งของพระราชมารดาผู้เป็นสามัญชน เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จสวรรคต สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลเดช ได้รับการกราบบังคมทูลเชิญขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทรงมีส่วนร่วมถวายงานพระราชกิจน้อยใหญ่อย่างสม่ำเสมอ คนไทยถวายพระสมัญญานามสมเด็จย่าด้วยทรงเพียรปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่าง ให้คนเป็นคนดี ซื่อสัตย์ มีความนึกคิด และปฏิบัติในสิ่งที่ดี และรู้จักพอ เมื่อพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา สมเด็จย่าเริ่มเสด็จพระราชดำเนินออกเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดาร บุกป่าฝ่าดง เพื่อช่วยพัฒนาชีวิตผู้ขาดโอกาส ทั้งในเรื่องสาธารณสุขและการศึกษา โดยไว้วางพระราชหฤทัยให้ตำรวจตระเวนชายแดนถวายความปลอดภัย ทรงดำเนินตามพระปณิธานที่ว่าช่วยเขาให้เขาช่วยตัวเขาเอง โดยจัดตั้งมูลนิธิโครงการต่างๆ การสร้างโรงเรียนเพื่อเด็กชาวเขา และรับโครงการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไว้ในพระราชูปถัมภ์เพื่อให้นักเรียนในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลได้รู้ว่าแผ่นดินที่อยู่เป็นแผ่นดินไทย ด้านสาธารณสุข ทรงก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ธุรกันดาร พร้อมกันนั้นยังสร้างโอกาสให้ชาวไทยภูเขาบนยอดดอยนับหมื่นคนให้มีอาชีพทำกิน ด้วยการแปรสภาพพื้นที่ ซึ่งเคยเป็นแหล่งผลิตยาเสพติด ให้กลายเป็นดินแดนเขียวขจี ด้วยพระราชปณิธาน ปลูกป่า ปลูกคน บนดอยตุง ตลอดพระชนชีพ เก้าสิบห้า พรรษา สมเด็จย่าทรงพัฒนาและประกอบคุณูปการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยทุกด้าน ทำให้ยูเนสโก หรือองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ เฉลิมพระเกียรติให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก พระราชจริยวัตร พระราชอัธยาศัยอันงดงาม รวมทั้งพระราชหฤทัยที่ทรงคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง สะท้อนให้เห็นว่า พระเกียรติยศของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้มาจากการกระทำอย่างแท้จริง